ะจะจตั้งข้อมูลจากพกอือนดนแล้วก็ถึงอย่หมอว่าห่วงที่ไหนว่าเขาก็พูดตามที่มันออกมาประมาณนั้นค่ะ,ค,ะคุณหมอคะจากข่าวค่ะเขาคุณแม่จะถอนถอนคุณหมอออกจากคดีนี้ค่ะเด<ช>ี๋ยงควรู้สึกคุณหมอคุณหมอรู้สึกไงบ้างคะ,ะเรื่องเรื่องเองสียใจเสียมไม่มีเลยเพราะว่าเราเราไม่ได้ทําอะไรเพื่อที่จะให้เกิดความพสใจต่อคุณแม่ ว่าเป็นห่วงคุณแม่ว่าเธอไม่ได้ฟังหรือไม่ได้เจอกับข้อมูลทางด้านนี้จะไปฟังข้อมูลจากคนอื่นซึ่งมันก็ตัดสินใจตามข้อมูลคนอื่นก็เพียงแต่ว่าเป็นห่วงแค่ตรงนั้นหละค่ะแล้วคุณหมอคิดยังไงคะที่คุณแม่บอกว่าคุณหมอเนี่ยเข้าไปยุ่งเรื่องนี้เกินแล้วไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็ช่างเรารู้ตัวว่าเราทําอะไรแล้วเราก็ไม่โกรธเขา แล้วก็ถึงแม้บอกว่าห่าวงทุกอย่งว่าเขาก็พูดตามที่มันออกมากประมาณนั้นคหะค่ะแลวตอนนี้ประชาชนคือเป็นห่วงคุณหมอมากอยากแบบว่าทุกคนซัพพอร์ตแล้วก็อยู่ข้างคุณหมออยากคุณหมอแแบบสู้คดีที่แตงโมต่อไปเนอะ่อต้องบอกขอบคุณทุกคนแล้วก็เราไม่ได้ทําเพื่อคดีคุณแตงโมแต่ว่าอย่างที่บอกคดีของน้องแตงโมเนี่ยมันเป็นยอดแห่งภูเขาภูเขาซึ่งเป็นปัญหาในกระบวนการยุติธรรม ตลอดเวลาท่านชีวิตที่ทํางานด้านนี้เราอยากจะทยาเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็ยงเดินหน้าต่อไม่ท้อไม่ไม่คิดว่ามันปิดโอกาสอะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นขอบคุณในความห่วงใยแล้วก็เดินหน้าเต็มที่แล้ววันนี้ที่มาประชุมนี้คือเรามาประชุมเรื่องอะไรคะคุณหมออ๋อก็เหมือนกับอัปเดตให้กรรมธิการทุกท่านได้ทราบว่ามันกําลังเกิดอะไรขึ้นและทําอะไรไปเรามาเนี้ยค่ะโดยใหญ่ท่านประธานก็จะเป็นคนคือความที่ท่านทำเรื่องกฎหมายท่านก็จะเป็นคนที่เขียนํำแถลงการหรือว่านักสกดที้แจก แล้วคดีนี้จะสิ้นสุดอย่างไรครับคุณหมอคะเพราะว่าตอนนี้คุณหมอกดูตสึบนบานใช่ไหมคะไม่ใช่คือจะบอกว่าไม่เคยคิดจะเข้าไปยุ่งในคดีเลยนะตอนนี้เรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่ตํารวจเท่านั้นเองว่าตำรวจเขาจะสรุปอย่างไรอย่างที่บอกค่ะว่าหมอพูดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วกระดุมเม็ดแรกตอนมันเคลื่อนนะคะมันก็จะต้องระวังตอนกระดุมเม็ดสุดท้ายแล้วที่สําคัญคือการพูดว่ากระดุมเม็ดแรกเคลื่อนเป็นสิทธิ์กาชอบธค่ะเราไม่ได้เข้าไปล้วงนะ เราเป็นผู้ที่เฝ้าตามดูว่าสิ่งนี้มันจะกระทบต่อระบบใหญ่ซึ่งมันมีประโยชน์มีก็จะมีผลต่อสังคมก็ไม่เลอะเทอะนี้แต่อีกประเด็นเขาคิดว่าคุณหมอเนี่ยเขาพอไปทําชนะที่สุดของพิจงโนเนี่ยอาจจะไปพบหลักฐานพิเศษจึงทําให้แบบคุณหมอมีการลงไปที่ไปดูเรือแบบคุณหมอรู้เกือบจะรู้เรื่องหมดแล้วทีนี้ก็ได้ถอดคุณหมอจากเรื่องนี้หรือเปล่าอัน,นั้นก็แล้วแต่เขาค่ะคือแต่เราเราเองเราเรามีข้อสงสัยเราก็ติดต่อ เขาก้าออนุญาตก็ตรงไปตรงมาก็อนุญาตก็เห็นมีอะไรแล้วจู่ๆก็มาให้กับให้พูดแบบนี้แต่ที่สำคัญที่สุดคือตัวผู้บัญชาการเขาไม่ได้อยู่ในเหตุาการณ์ไ้การฟังรายงานแล้วแสบดบงเอาแว่มาคำพูดให้สัมภาษณ์กัะทุกหนเราทุกคนกน็คงเห็นดีแล้วว่าต้องระมาัดระวังเรื่องนี้เพราะว่ามันอาจจะฟังไม่ได้ถัก แล้ววันนั้นมาจักเขาได้มีไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ด้วยครับหมอเรื่องบาดแผลที่ตรงต้นขาอันนั้นขอไม่พูดเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในวิถีของหมอที่จะขยายต่อ